pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทะลุมิติมาทั้งที แต่ต้องมาเป็นเมียหัวหน้าเผ่ากินคน Green Kirk Area Story by คนสองราศีตอน Area สามสิบหก ความตื่นเต้นเล่นเสียวกันกลางป่าดงแบบนี้เลยหรอ
คำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์ พฤติกรรมการกระทำ การใช้ความรุนแรง การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมของตัวละคร เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสมมติทั้งสิ้น จึงไม่ควรใช้เป็นเยี่ยงอย่าง ผู้เขียนไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง และการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Trigger Warning เรื่องนี้มีคำหยาบคาย ความรุนแรง เลือด การทำร้ายร่างกาย การสูญเสียของตัวละคร มีการบรรยายฉากเลิฟซีน และการค้ามนุษย์ หากผู้ฟังมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
พวกเจ้าชักจะเหิมเกริมมากไปแล้วนะ ทหาร น้ำเสียงตะเบนรั่นก้าวดังสนั่นลั่นบ้านพักหลังใหญ่เกิดขึ้นในทันที เสียงอึกกระทึกภายในบริเวณบ้านพักหลังใหญ่ของผู้เป็นเจ้าของเผ่า นั่นไม่ได้ทำให้ผู้คนภายนอก หรือแม้แต่พลทหารอารักขาส่วนตัว สามารถวิ่งเข้ามาสมทบได้ทันเสียงตะโกนเรียกหากันอยู่ได้เลยแม้แต่คนเดียว เสียใจด้วยนะ ตอนนี้ที่นี่มีเพียงข้ากับเจ้าเท่านั้น ใบหน้าตกตะลึงได้มองผู้ที่ชักปลายดาบออกมาชี้จ่อลงใบหน้ากันเช่นนี้ ทำเอาคนที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า สถานการณ์มันจะพลิกผันและย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองเช่นนี้ได้เลยสักนิด เจ้า นี่เจ้า ทำไม ถึงทำอย่างนี้หรือ เจ้าทำอะไรเอาไว้บ้าง ก็น่าจะรู้ตัวดีนะ เจ้ารู้ ทำไมเจ้า ใบหน้าที่ดูเคร่งเครียดขึ้นมาในทันที หลังจากที่เข้าใจแล้วว่าชายผู้ที่เป็นอยู่เบื้องหน้านี้ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ข้าไม่ได้โง่เง่าขลาดเขลาแบบคนอย่างเจ้าหรอกนะ แต่ถ้าหากเจ้าไม่คิดจะหักหลังข้าก่อน ข้าก็คงไม่บุกมาเยือนถึงถิ่นเจ้าให้เป็นเสนียดชีวิตของข้าหรอก เจ้า เจ้า บัลลังก์ของเจ้าสวยดีนะ ข้ารู้สึกชอบขึ้นมาแล้วล่ะสิ <laughs> ไม่ ไม่ นี่เจ้า ดวงตาเบิกโพร่งภายใต้ใบหน้าแตกตื่นหวาดกลัว ชายรูปร่างสูงใหญ่ตรงหน้า ซึ่งมีใบหน้าและแววตา ประดุจมัจจุราชที่กำลังย่างเท้าก้าวเดินไกลเข้ามาหากัน แบบที่หมายมาดจะเอาชีวิตกันก็ไม่ปาน ทำเอาคนที่ได้สบเห็นกันอยู่ตามตาเช่นนี้ ถึงกับเกิดอาการเหงื่อการแตกพรักๆออกมา อย่างที่ไม่เคยได้ริมรสสัมผัสมาก่อนเลยสักครั้งในชีวิตนี้ กองกำลังหน่วยรบที่ซาบิดจัดเตรียมเอาไว้เพิ่มขึ้น หลังจากที่ได้เข้ามาเป็นผู้จัดการบริหารพื้นที่ของเผ่ามูลาเองโดยสมบูรณ์แบบแล้ว พวกเจ้า ทยอยแบ่งทัพกันไป โดยให้ออกเดินทางห่างกันครึ่งวัน เราค่อยตามไปสมทบได้เลย โฮ เสียงรับคำสั่งเปล่งออกมาฉะฉานชัดเจน จนคนได้ฟังแล้วเกิดความฮึกเหิมและหวั่นใจไปในเวลาเดียวกัน น้ำค้างที่ยังไม่เข้าใจอะไรมากนัก จึงมีหน้าที่เพียงแค่ต้องเดินทางกลับไปยังเผ่า Green Kirk พร้อมกับซามูและซาบิดเพียงเท่านั้น รวมถึงกองพลเหล่าหน่วยพลรบแนวหน้าของเผ่ามูลราก็ด้วยเช่นกัน ทว่าอีกใจหนึ่งน้ำค้างเองก็รู้สึกหวาดหวั่นเกรงว่าการยกพลออกไปจำนวนมากมายขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าจะไปท้าดวลรบกับหัวหน้าเผ่าคนดุๆผู้นั้นหรือเปล่า น้ำค้างทอดสายตากวาดมองไปยังบรรยากาศรอบๆบริเวณนอกตัวเกวียนรถม้า ดวงตากลมจึงได้สบเห็นว่าซาบิดกำลังกอดลูกสาวของตัวเองเอาไว้จนแน่น พร้อมทั้งอุ้มขึ้นหอมแก้มฟอดใหญ่ก่อนจะส่งตัว เด็กน้อยให้พี่เลี้ยงพาเดินกลับเข้าไปยังด้านในประตูซุ้มก่อน หลังจากนั้นน้ำค้างถึงกับต้องอุดปากเบิกตาโตขึ้นมาในทันที ราวกับได้พบเจอเข้ากับเรื่องมหัศจรรย์อันน่าเหลือเชื่อเข้าให้แล้ว ฮ่อ ที่แท้เด็กเสิร์ฟอามินคนนั้นก็มี something กับซาบิดอย่างที่เคยแอบคิดตังหงิดใจจริงๆสินะ ม่านหน้าต่างถูกปิดพับลงไปครึ่งบานแล้ว จึงทำให้น้ำค้างต้องพยายามยุกยิกเอี่ยวตัวขยับตามอย่างกับคนที่ยังคงอยากรู้อยากเห็นภาพเบื้องหน้า เพื่อจะได้มองเห็นภาพอันน่าเหลือเชื่อกระทั่งผ้าม่านสีหวานถูกรูดปิดจนมิดชิด ซึ่งพลอยทำให้บดบังทิวทัศน์ตรงเบื้องหน้าไปจนหมดสิ้นด้วยเช่นกัน สามู ริมฝีปากจิ้มริมยิ้วปากขึ้นมาในทันที เมื่อได้ลองกรอกลูกตามองตามฝ่ามือใหญ่ ที่ในตอนนี้ได้ยื่นมือเข้ามารูดผ้าม่าน จนมันบดบังวิวดีๆเมื่อครู่ไปหมดสิ้นแล้ว เจ้าจะจ้องมองอะไรนักหนา น้ำเสียงราบเรียบเช่นทุกครั้ง แต่ทว่าคำพูดมันดูเหมือนดูถูกติติงออกมาเลย ว่าน้ำค้างนั้นจะไปแอบแสกับเรื่องของคนอื่นจนมากเกินไปแล้ว ใบหน้าบูดบึ้งแยกเขี้ยวใส่ รีบสะบัดหน้าหันหนีคนที่นั่งตรงกันข้าม แต่ถึงอย่างไรก็จำต้องหันหน้าเข้าหากันอยู่ดี จนไม่ทันได้มองเห็นเลยว่าอีกคนกลับกระตุกรอยยิ้มที่มุมปากขึ้นมาอีกแล้วจนได้ ฝ่ามือใหญ่ได้ออกแรงดึงข้อมือเล็กให้เขามานั่งลงบนตักแก่งแทนเสียเลย จนคนขี้งอนอยู่ถึงกับต้องเกิดอาการเหวอ เพราะจู่ๆก็ถูกดึงตัวจนลอยเข้าไปนั่งจุ้มปุ๊กกองอยู่ตรงเบื้องหน้าอย่างไม่คาดคิด เลยไม่ได้ขืนตัวเอาไว้ก่อน โกรธข้าหรือ ริมฝีปากสีเข้มเอ่ยถามคนที่กำลังแง่งอนใส่กัน ปล่อยข้าเลยนะ ใบหน้าไม่สบอารมณ์จะเล่นด้วย พยายามยื้อยุดดึงรั้ง และพยายามขืนตัวรุกออกจากตักแก่งให้ได้ จนสามารถขยับโยกย้ายตัวกลับไปยังที่นั่งฝั่งเดิมของตนเองได้แล้ว ทว่า อะ แรงกระชากจากตัวเกวียนทำให้คนสะบัดสะบิ้งต้องสวนเส ในที่สุดก็ได้ขมำคว่ำหน้าลงไปกระแทกเข้ากับซี่แก้มตอบของอีกคน ในท่าทางร่อแร่อย่างพอดิบพอดีเข้าให้แล้วจนได้ น้ำค้าง เจ้าเจ็บหรือเปล่า ฝ่ามือใหญ่รีบคว้าตัวคนที่ประทับริมฝีปากเอาไว้บริเวณแก้มของตน กับท่าทางอันล่อแหลมให้ลุกขึ้นมาให้ได้ก่อน พร้อมกับเพ่งพินิจมองดูใบหน้าคนเหลอหลาให้ถี่ถ้วน ทว่ากลับไม่ได้คำตอบเป็นคำพูดอะไรออกมาสักคำ นอกเสียจากริ้วสีแดงที่พาดผ่านขึ้นบนพวงแก้มใส ปรากฏขึ้นมาให้ประจักษ์เต็มสองตาเป็นคำตอบแทน เจ้าเมารถหรือเปล่า สลับที่นั่งกับข้าไหม ซามูจ้องมองใบหน้าที่เอาแต่เม้มริมฝีปากเอาไว้แน่น แบบที่เจ้าตัวไม่ยอมให้คำตอบอะไรออกมาเลยสักคำ น้ำค้าง เจ้ายังไม่หายโกรธข้าอีกหรือ แม้จะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดี ซามูจึงขยับย้ายตัวเองไปนั่งฝั่งตรงกันข้ามแทนเสียเลย ซึ่งมันก็เป็นฝั่งที่ต้องนั่งหันหลังพิงกับคนขับเกวียนรถมา เรียกง่ายๆว่าหากไม่ได้นั่งหันหน้าไปตามทิศทางที่ต้องมุ่งไปข้างหน้านั่นแหละ พอซามูคนใจดีกลัวว่าน้ำค้างจะเมารถเกวียนเสียก่อน หากต้องนั่งหันหน้าผิดฝั่งอยู่เช่นนี้ น้ำค้างเกิดความรู้สึกผิดติดอยู่ภายในใจ แต่ทว่าเจ้าตัวกลับฝืนทำใจแข็งไม่ยอมพูดคุยอะไรออกมาอย่างถือทิฐิใส่กันอยู่ดี การเดินทางลงจากทิศเหนือของเผ่ามูลลาไปยังเผ่า Green Kirk นั้น มันต้องใช้เวลา เพราะระยะที่ตั้งเขตแดนของพื้นที่ช่างห่างไกลกันอยู่มากโขเลยทีเดียว เส้นทางทั้งคดเคี้ยว มีทั้งทางขึ้นเขาบาง ทางลงเขาลาดชันบาง จนทำเอาน้ำค้างเริ่มที่จะแสดงอาการออกมาทางสีหน้าว่าไม่ไหวแล้ว จากแรงเขย่าจนสั่นสะเทือนของเกวียนรถม้าด้วย เจ้าไหวหรือเปล่า แววตาคมดุจ้องมองใบหน้าไม่สู้ดี จนต้องเคาะให้สัญญาณเสียงเรียก ให้คนบังคับรถม้าหยุดขับเคลื่อนตัวเสียก่อน เมื่อเกวียนรถม้าหยุดตัวลง จึงทำให้ต้องหยุดกันทั้งขบวน ซาบิดผู้ที่ควบม้าตามหลังมา จึงต้องหยุดม้าตามไปด้วย แล้วเจ้าตัวได้รีบกระโดดลงจากหลังม้า เพื่อมาสอบถามปัญหาที่หัวขบวน ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทว่ายังไม่ทันที่จะได้อ้าปากถามอะไรออกมา ใบหน้าเคร่งขรึมตลอดเวลา ก็ได้สบเห็นเสียก่อนว่าเมียของพี่ชาย ดูท่าว่าจะมีอาการล่อแร่เข้าให้เสียแล้ว ซึ่งน่าจะเกิดจากอาการเมาเกวียนรถที่ต้องเดินทางมาเป็นระยะเวลานานๆติดต่อกันแน่แท้ ซาบิดจึงเรียกทีมพ่อหมอที่ถูกส่งตัวลูกน้องมาด้วยกันถึงสามคนให้ได้เข้ามาตรวจดูแลน้ำค้างแล้วจึงให้สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเย็นพกติดตัวน้ำค้างเอาไว้ด้วยหลังจากที่น้ำค้างมีอาการสีหน้าดีขึ้นบ้างแล้วจึงจำต้องรีบออกเดินทางกันต่อไม่เช่นนั้นจะผิดแผนการและผิดขบวนการที่ตั้งกันเอาไว้ตั้งแต่แรกน้ำค้างมานี่มา ซามูทอดแววตาเห็นใจคนที่ไม่ชินกับการเดินทางขึ้นเขาลงเขาจนดูอาการย่ำแย่น่าสงสารอีกทั้งสมุนไพรเย็นกลิ่นหอมก็ไม่ได้ช่วยให้อาการดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยแม้จะได้มาทั้งยาดมยาอมรสซ่าๆจากกลุ่มของพ่อหมอมาแล้วก็ตามทีซามูดึงตัวน้ำค้างให้มานั่งฝั่งเดียวกันกับตนเองแล้วจึงยกตัวคนเมาเกวียนขึ้นให้นั่งคร่อมลงบนตักของตนเองด้วยฝ่ามือใหญ่คอยลูบแผ่นหลังบางอย่างแผ่วเบาเพื่อคอยปลอบประโลมให้กันคลื่นไส้มากไหม อยากจะอ้วกหรือเปล่า น้ำค้างส่ายหัวเชื่องช้ากับเอ่ยคำพูดออกมาด้วยน้ำเสียงอู้อี้จนทำให้ซามูต้องพยายามขยับใบหน้าเข้าใกล้เพื่อให้หูของตนเองนั้นได้ฟังเสียงอู้อี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ข้าขอโทษนะซามู เป็นภาระให้เจ้าตลอดเลย ไม่เป็นไร ฝ่ามือแกร่งยังคงลูบแผ่นหลังเล็กอย่างปลอบโยนเอาใจใส่อย่างดี ซามูอยากจะมองเสี้ยวใบหน้าที่เงียบเสียงลงไปแล้วเสียเหลือเกิน แต่กลับสัมผัสได้ถึงลมหายใจเข้าออกที่สม่ำเสมอแทน ท่อนแขนแกร่งที่ประคองร่างเล็กเอาไว้จึงค่อยๆขยับส่งมือไปจับตัวคนหลับแล้วปรับเปลี่ยนท่าทางให้ลงมานอนบนหน้าตักดีๆหากปล่อยให้น้ำค้างนอนหลับในท่าซบไหล่กันอยู่แบบนี้มีหวังเจ้าตัวตื่นขึ้นมาคงได้เมื่อยขบไปหมดทั้งตัวแน่ แววตารักใคร่จ้องมองใบหน้าซีดเซียวที่ได้ปิดพับเปลือกตาสีไข่อย่างสนิทคนที่มองกันอยู่เริ่มเกิดอาการยั้งใจไม่ให้ลงไปสัมผัสอยู่ไม่ได้แล้ว เจ้าตัวจึงต้องส่งริมฝีปากเข้มลงไปฉกฉวยรักรอกแอบชิมริมฝีปากนุ่มนิ่มไปชั่วขณะจนได้ยินเสียงอื้ออึงในลำคอประท้วงออกมาด้วยความติดรำคาญเพียงเพราะหายใจลำบากซามูถึงกับยกยิ้มน้อยๆหลังจากต้องจำใจผละใบหน้าออกห่างกันการเย้าแหย่เอาเปรียบคนตรงหน้าแบบน่าเสียดายทว่าฝ่ามือใหญ่กลับลูบไล้พวงแก้มเนียนสลับกับรูปเส้นผมสีเข้มแสนนุ่มเล่นอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าตนนั้นได้เสพติดการสกินชิพเนื้อตัวจากคนตรงหน้าไปอย่างไม่รู้ตัวเสียแล้ว ขบวนเกวียนม้าและเหล่าทหารทัพแรกออกเดินทางมาได้เกินครึ่งทางแล้ว แต่จำต้องหาพื้นที่ปักเต็นท์หลังจากที่แสงอาทิตย์ได้ตกดินอับแสงจนมืดมิดลงไปแล้วเช่นกัน รอบกองไฟที่ก่อกองขึ้นเพื่อขับไล่สัตว์ร้ายแถมยังช่วยให้ความอบอุ่นได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยภาชนะที่ถูกแขวนไว้ราวกับเหล็กเพื่อต้มให้เดือดแล้วได้แจกจ่ายน้ำชาให้กันและกันได้ยกซดกันอย่างทั่วหน้าอาหารค่ำมื้อนี้เป็นอะไรที่เรียบง่ายมากนั่นก็คือเนื้อหมีตากแห้งรมควันซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากอย่างต้องออกเดินทางไปในถิ่นที่ไกลๆสามารถนำติดตัวพกพาได้สะดวกและง่ายต่อการนำเอาออกมากินได้เลยในทันทีแต่กลับเป็นสิ่งที่น้ำค้างต้องเบหน้าหนีเพราะทนต่อกลิ่นแรงเฉพาะตัวของมันไม่ไหวจริงๆไม่ชินเลยกับอาหารเนื้อสัตว์จำพวกนี้สักนิดยิ่งได้นึกถึงตอนที่ดันไปเผลอดูเขาจัดการชำแหละเจ้าหมีตัวยักษ์ด้วยแล้วทำเอาน้ำค้างรู้สึกผะอืดผะอมจนหายใจไม่คล่องคอเลยก็ว่าได้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสงสารหรือว่ากวาดกลัวมันกันแน่ น้ำค้าง เจ้ากินอันนี้ได้ ใบหน้าเรียบนิ่งหันไปสนใจคนที่หันหนีอาหารที่อยู่ตรงหน้าเปลวกองไฟทว่ากลับถูกน้ำเสียงราบเรียบที่มาพร้อมกับใบหน้าเรียบเฉยแต่การกระทำที่ดูช่างเอาอกเอาใจเป็นพิเศษจนทำให้คนรอบข้างยังต้องมองออกด้วยเลย ข้าไม่อยากกินข้าไม่ชอบกลิ่นมันข้ายังจำภาพที่มันถูกแล่ ออกเป็นชิ้นๆได้อยู่เลย แต่อันนี้ไม่ใช่หมี มันคือเนื้อวัวข้าย่างให้ใหม่แล้วเจ้ากินซะหน่อย ดวงตากลมยอมมองไปยังที่มือของซามูที่ในตอนนี้ฝ่ามือใหญ่ถือชิ้นเนื้อเสียบไม้ย่างจ่อยื่นส่งมาให้กันอยู่ วัวจริงหรอ คนถามไม่แน่ใจเลยสักนิดแต่คนตอบกลับคว้ามือเล็กให้ขึ้นมารับจากไม้เอาไปเข้าปากให้ลองกินดูเสียเองก่อน น้ำค้างพลันนึกขอโทษขอโพยเจ้าวัวตัวที่ต้องสละชีพเพื่อมาเป็นอาหารให้ผู้คนได้กินโดยเฉพาะคนกินยากแบบตนเองน้ำค้างยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ ปลายนิ้วโป้งขยับไปเช็ดมุมปากช่วงโหนกแก้มใสที่เลอะเปรอะคราบน้ำมันเล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ได้สนใจสายตาจากคนรอบข้างที่มองมากันเลยสักนิดเดียวราวกับว่าท่ามกลางป่าเขาแห่งนี้มีกันอยู่เพียงแค่สองคนส่วนซาบิดถึงกับต้องกระแอมไอออกมาอย่างล้อเลียนพี่ชายหลังจบมื้อค่ำอันเรียบง่ายนี้แล้ว พวกพลเหล่าทหารจึงได้จัดเวรยามสลับกันเดินลาดตระเวนสลับกันพักผ่อนเอาแรงเพราะทันทีว่าหากรุ่งเช้าก็ต้องรีบออกเดินทางกันต่อ ทว่าหน้ากองไฟในตอนนี้กลับยังหลงเหลือคู่รักที่ทำตัวประดุจเป็นผัวเมียข้าวใหม่ปลามันกันไปได้ ซาบิดที่สบเห็นทั้งคู่กำลังนั่งคลอเคลียกอดกันกลมภายใต้ผ้าห่มขนสัตว์ผืนหนาแล้ว ตนถึงกับรู้สึกขัดหูขัดตาดีพิลึก ด้วยความรู้สึกหมั่นไส้เล็กน้อย จึงเรียกที่จะรีบปลีกตัวออกไปนอนเอาแรงในเต็นท์เสียดีกว่า ไม่อยากจะมานั่งมองคนที่มานั่งพอรักกัน ชวนกันดูดาวบนท้องฟ้ากระหนุงกระหนิง ให้เกะกะลูกตาอยู่ได้ เจ้าหนาวหรือเปล่า ปลายคางสากเคืองวางลงบนหัวกลมเส้นผมสีดำครับ ได้เอ่ยปากถามคนในอ้อมกอดออกมา ถ้าบอกว่าไม่หนาวล่ะ ข้าจะกอดเจ้าแค่นี้ วงแขนแข็งแรงกระชับแรงกอดเล็กน้อย งั้นข้าหนาวแล้วล่ะ ท่อนแขนมัดกล้ามออกแรงกระชับรัดเอวบางอย่างแนบแน่นหลังได้ยินคำตอบ จนทำให้น้ำค้างถึงกับต้องหลุดเสียงหัวเราะคิกคักออกมา พอรู้สึกจักกะจี้ตอหนวดที่ซามูเพิ่งจะตัดแต่งไปหมาดๆเมื่อช่วงเช้านี้เอง ซึ่งในตอนนี้มันกำลังทิ่มอยู่กับพวงแก้มใส จนเจ้าตัวต้องคอยเบี่ยงหน้าหลบตอหนวดเจ้าเล่ห์ซุกซนที่มันจะเริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว ดันขยับซุกไซไปทั่วเนื้อขาวเลยก็ว่าได้ มือเล็กพยายามยกขึ้นมาทั้งปิดปากอุดปากตัวเองเอาไว้ เมื่อเริ่มรู้สึกจะส่งเสียงรบกวนคนอื่น ที่เขาได้เข้าเต็นท์ไปนอนพักผ่อนเอาแรงกันก่อนหน้านี้แล้ว อืม ซามู หลังจากพยายามอุดปากของตนเองเอาไว้ เพื่อไม่ให้ส่งเสียงหัวเราะหลุดรอดออกมาได้แล้ว แต่กลับยิ่งต้องพยายามกั้นเสียงที่แปลกประหลาด มันดันเผลอหลุดออกมาเองนี่สิ ยามที่ถูกริมฝีปากชื้น ขบเม้มเล่นอยู่กับลำคอระหง อย่างที่คลอเคลียไม่ยอมออกห่างกันเช่นนี้มากกว่า ช่วงตัวท่อนบนที่กำลังถูกแทะเล็มนั้น กลายเป็นเรื่องเพียงเล็กน้อยไปเลย หากคนอื่นได้หันมาสบเห็นกันเข้า ก็ไม่ได้ดูมีอะไรพิลึกพิลั่นมากกว่านั้น แต่ทว่าไม่สามารถเทียบเท่ากับเบื้องล่าง ภายใต้ผ้าห่มคลุมผืนใหญ่ ที่ทั้งคู่ใช้บดบังร่างกายเอาไว้ได้เลยสักนิดเดียว ซึ่งการกระทำอันอุกอาจ ท่ามกลางผู้คนมากสายตา ทั้งฝ่ามือสากปัดป่ายอยู่กับยอดปทุมทัน ทั้งส่วนสงวนที่กำลังดุนดัน และเล้าหรือใส่กันอยู่อย่างไม่ลดละ ฮือสะ จะอามู ความวาบหวามจากฝ่ามือหยาบกรานที่ได้ไต่ไร้รากผ่านเนื้อขาวนวลไปทั่วหน้าท้องแบนราบ ค่อยๆรามเรียไปถึงท่อนขาอ่อน และจุดสงวนที่ไร้สิ่งปกปิดอย่างมีนัยยะ น้ำค้างที่ถูกปลุกเร้าอารมณ์เล่นกันอยู่ อดที่จะรู้สึกเสียววูบวาบ เกิดความปั่นป่วนบริเวณหน้าท้องน้อยตามไปหมด สามู ไม่เอา ที่นี่ไม่ได้นะ น้ำค้างช้อนใบหน้ามองตาคนตรงหน้าด้วยแววตาสั่นไหวกับพวงแก้มที่ขึ้นสีเรืออย่างไวต่อความรู้สึก อืมคำตอบแสนสั้นไม่ได้ช่วยให้น้ำค้างหลุดพ้นจากพันธนาการได้เลยร่างใหญ่กับใบหน้าเรียบนิ่งแต่ทว่าแววตานั้นกลับดูกระหายตามอารมณ์อย่างประดุจถูกจุดติดขึ้นมาแล้วเช่นนี้เลยน้ำค้างพลันถูกช้อนตัวขึ้นอุ้มจนตัวลอยทั้งคู่ได้พากันเดินกระเตงเข้าไปในเต็นท์ด้วยกันแทนจนได้ อืมส ซามู น้ำค้างหลุดหน้าเหวอในทันทีที่ถูกวางตัวลงจนทำให้แผ่นหลังแตะลงเบาะเย็นชืดทันทีเช่นนี้ซ้ำยังเผลอหลุดเสียงน่าอายออกมาแบบที่แทบจะตะครุบปิดปากของตนเองเอาไว้ไม่ทันเลยแต่พอเมื่อตั้งสติได้สองมือเล็กรีบส่งกำปั้นเข้าไปอุดปากตนเองเอาไว้เพื่อไม่ให้มันเผลอหลุดเสียงหลงร้องออกมาเดี๋ยวคนอื่นจะสงสัยและคิดไม่ดีหากเดินผ่านมาแถวนี้แล้วได้ยินเขาแววตาเว้าวอนของคนที่คร่อมทับกันอยู่ด้านบนบ่งบอกถึงความปรารถนาได้อย่างชัดเจนซามูขยับตัวจัดท่าทางตัวเองเล็กน้อยก่อนที่จะจับน้ำค้างให้พลิกตัวนอนตะแคงหันข้างทำเอาคนที่ถูกจับฝ่ามือสากร้อนแตะเข้าที่สะโพกผายถึงกับต้องสะดุ้งโหยงเจ้าของร่างเล็กรีบเอี้ยวใบหน้ามองคนที่ได้ล้มตัวลงมานอนแนบชิดอยู่ด้านข้างกันทันที นี่ซามู นี่ นี่นี่ไม่ได้อะ ริมฝีปากจิ้มริมอึกอักพูดไม่ทันจบประโยคดีกลับถูกยึดใบหน้าให้หันค้างเอาไว้อย่างนั้นก่อนจะถูกทาบทับตามลงไปด้วยอวัยวะเดียวกันเรียบร้อยแล้วชุดผ้าที่ถูกเย็บติดกันเป็นชิ้นเดียวราวกับชุดเดรสของน้ำค้างนั้นถูกฝ่ามือใหญ่ถกรั้งขึ้นสูงเสียจนเลยเหนือเอวขึ้นมาทำให้ลูกพีชโผล่พ้นออกมาเตะเข้าที่สายตาอันหื่นกระหายที่จับจ้องมองกันอยู่เป็นอย่างดีเลยดวงตาคู่คมที่ไม่คิดจะกระพริบกับร่างกายที่ขยับเองโดยอัตโนมัติได้จับแก่นกายที่พร้อมจะออกรบเต็มทีมันน่าจะเป็นมาตั้งแต่ตอนที่โดนคนตัวนุ่มนิ่มขยับตัวยุกยิกไปมาอยู่บนตักแล้วนั่นแหละไม่รู้ว่าการกระทำก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวจงใจหรือไม่ก็แค่ไม่ตั้งใจก็ตามแต่กลับทำให้เกิดอารมณ์กระสันอยากยิ่งทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆถึงได้อารมณ์เตลิดจนเผลอเริ่มทำตัวรุ่มร่ามใส่จนได้ กระทั่งมันเลยเถิดจนกลายเป็นการรวนรามกับร่างบางอย่างอดใจไม่ไหวเลยเอาแต่รูปไร้สารวนอยู่กับผิวนวลละออภายใต้ร่มผ้าแบบไม่ยอมละมือจนความรู้สึกที่อยากทำมากกว่านั้นมันเริ่มที่จะอยู่ไม่สุขแล้วจนได้สะโพกหนักแน่นเริ่มขยับเป็นจังหวะทำให้ท่อนขาเรียวสวยที่ถูกมือสากจับให้เบียดคู่กันอยู่นั้น ถูกครูดเสียบด้วยจังหวะที่เนิบนาม ยิ่งส่งแรงขยับด้วยแรงจังหวะเข้าไปอยู่กับผิวเนื้อละเอียดตรงช่วงโคนขาอ่อนตรงหน้า จังหวะที่ถูกเร่งให้ถี่ขึ้นทำเอาชวนวาบหวังตามไปด้วยเสมือนกับคนที่ถูกปิดปากด้วยเรียวลิ้นร้อนจนต้องรู้สึกซ่านสถานไม่ต่างจากการถูกทำในช่องทางด้านหลังเลยสักนิด ใบหูขาวได้ยินเสียงลมหายใจแหบพราที่หายใจรดรินใส่กันต้นคออย่างชัดเจนเช่นนี้ทำให้น้ำค้างรู้สึกว่าเสียงหายใจหอบถี่เช่นนี้เป็นการชวนให้สยิวและวาบหวังไปทั่วทุกสัดส่วนของร่างกายโดยอัตโนมัติเองเลยซึ่งดูได้จากดวงหน้าสวยรูปไข่ที่มันปรากฏขึ้นริ้วสีแดงไปทั่วทั้งใบหน้าอย่างช่วยไม่ได้ น้ำค้าง เจ้าพลิกตัวให้ข้าหน่อย สิ้นคำบอกกล่าวจากน้ำเสียงแหบพาฝ่ามือร้อนก็ได้จับร่างบางพลิกคว่ำเผยให้เห็นแผ่นหลังขาวนวลเจ้าของคำสั่งรีบขยับกายทาบทับตามลงมาในทันทีด้วยเช่นกันทว่าน้ำค้างที่ถูกกับข้องทับลงมานั้นไม่ได้รู้สึกหนักอะไรเลยสักนิดเพราะว่าซามูได้เท้าแขนเอาไว้อย่างรู้ดีเลยว่าจะลงน้ำหนักตัวทั้งหมดกับคนตัวเล็กใต้ล่างไม่ได้ เอวสอที่รู้ตัวเองดีว่าเสียสีอีกเพียงไม่กี่ครั้งเจ้าท่อนแข็งคืนนี้ก็จวนเจียนใกล้จะถึงสวรรค์อยู่รอมรอเป็นไปตามที่คาดคิดเพียงแค่ขยับได้เพียงอีกไม่ถึงชั่วอึดใจหยาดน้ำขาวขุ่นก็ได้พุ่งทะลักออกมาคนครบทุกหยาดหยดแววตาหื่นกระหายได้มีอารมณ์ดื่มด่ำกับร่างกายขาวนวลของคนตรงหน้าแม้จะไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้นแต่ว่ามันก็ทำให้ซาโมรู้สึกพึงใจเป็นอย่างมากกับการเล่นสยิวในเต็นท์กลางป่าเช่นค่ำคืนนี้ ใบหน้าที่เปี่ยมเต็มสุขอารมณ์หมายได้เผลอล้มตัวลงไปนอนทับน้ำค้างเพียงชั่วขณะในตอนที่หมดเรี่ยวแรงกับอาการหอบหายใจถี่รัวอยู่ด้วยก่อนที่จะรีบพลิกตัวคนใต้ร่างให้สลับขึ้นมานอนเกยทับอยู่บนหน้าอกหอบกระเพื่อมของตนเองแทนฝ่ามือใหญ่เริ่มไต่ยุกยิกอยู่ไม่สุขอีกจนได้ก่อนที่จะคว้าหมับกอบกุมตัวตนของอีกคนให้เริ่มได้ขยับบางทำให้น้ำค้างที่พยายามจับมือใหญ่ให้หยุดขยับแต่กลับไม่เพลินผลเลยซะมู ซะ สะโพกผายต้องยกรอยหุนตามจังหวะความซ่านสถานหลังจากการถูกขยับรูดรั้งให้เพียงแค่ฝ่ามือสากร้อนขยับรัวอย่างเร่งจังหวะได้ไม่นานนักคนตัวแดงในอ้อมกอดก็ได้มีความสุขในการเข้าเส้นชัยตามกันมาด้วยติดๆอีกคนหยาดน้ำนมข้นพ่นใส่ฝ่ามือใหญ่ของจอมปลุกปั่นอารมณ์มุมปากหยักกระยิมยิ้มย่องอย่างพอใจยิ่งนักพลางแลบลิ้นกวาดเลียชิมคราบขาวขุ่นที่ติดอยู่ตามง่ามนิ้วมือราวกับทำการโชว์เจ้าของเส้นเลยท่าทางของซามูที่ได้กระทำเช่นนี้มันยิ่งทำให้เจ้าของคราบนั้นเกิดอาการเคอะเขินขึ้นมาเสียดื้อๆจนต้องบิดตัวหมุนหน้าหนีสายตาเจ้าเร่กันไปด้วยความหมดเรี่ยวแรงซามูหลุดขำในลำคอ ก่อนจะคว้าเจ้าของร่างเล็กเข้ามาใกล้กันมากขึ้นพร้อมทั้งกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้นกว่าเดิมซึ่งความอบอุ่นเร่าร้อนของทั้งคู่ภายในเต็นท์เล็กกลางป่าเขากว้างใหญ่แห่งนี้มันดูช่างขัดต่อบรรยากาศหนาวเหน็บของด้านนอกเสียเหลือเกิน มีหนำซ้ำทั้งคู่อาจจะลืมเลือนไปแล้วก็เป็นได้ว่าด้านนอกนั้นยังมีพวกเวรยามที่ต้องคอยสลับผลัดเปลี่ยนและเดินเพ่นพ่านผ่านกันไปมาณบริเวณนี้ด้วยอีกต่างหาก ไอ้สาหมูคนบ้าเนี่ย ตอนนี้จะเป็น เอ็น ซี ที่แบบว่าอาจจะเราเรียงคำสลับกันแล้วก็บรรยายที่ไรเขาเขียนมาไม่หมดนะคะก็อาจจะขัดใจไปบ้างแต่ก็ดีกว่าโดนติดเหลืองหรือว่าไม่ผ่านเหมือนเดิมนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง พี เอส เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยายอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะแล้วพบกันตอนหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ